สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเฟรมนะครับ F-Lifegaming จะพาคุณนะครับเข้าสู่เกมแห่งความสวยนะครับ ไม่ว่าจะหน้าท้องโอ้ยหรือว่าจะเป็นช่วงบนนะครับ ที่วาดวงกลมได้อวบอิ่ม ขาว อวบ เซ็กซี่ อะไรจะขนาดนั้นนะครับ สรุปนี่เป็นเกมอะไรครับ ไม่ว่าจะดูด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ก็ได้หมด ถ้าสดชื่นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมเปิดโหวตนะครับ วันนี้ผมคือพระเอกตรงกลางนะครับ โอ้โหหล่อจริงๆเลย วันนี้ผมจะสร้างฮาเร็มให้ดูนะครับ ผมมีทั้งซ้ายและขวาเลย เอาละครับเพื่อนๆชอบคนไหนนะครับ สามารถโหวตได้เลยครับ1นะครับสาวผมบลอนด์นะครับ2สาวเอเชียนะครับ ใครชอบ เซ็กซี่ อวบ หน้าไซส์หน้ารูป ก็เลือกเบอร์1นะครับ เบอร์2นะครับ ดูน่ารักนะครับ ก้นเป็นก้นนะครับหน้าจับสัมผัสเอวนี่คลอดเลยนะครับ อย่างกับ แจกันนะครับ สามารถลูบไล้กันได้ทีเดียวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าสรุปนี่เกมอะไรกันแน่วะเนี่ย นึกว่าเกมจีบสาวไม่ใช่นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมของเวียดนามนะครับ ซึ่งเราบอกได้เลยว่ามันเป็นเกมที่มาจากหนังนะครับ เหมือนมาจากหนังนะ ชื่อเกมว่า Taken นะครับ Mobile Rockstar นะครับ เอาละครับ เกมแนวนี้นะครับเป็นแนว FPS Shooting นะครับ ของเวียดนามที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานนะครับ หลากหลายเกมเอามาไว้อยู่ด้วยกันนะครับ เป็นเกมที่สามารถ VS ได้ถึง 8 คนนะครับ หรือเล่นกับผู้เล่นได้ถึง 8 คนนะครับ เอาผมพูดง่ายๆเลยนะ มันก๊อปปี้อ่ะ <laughs> เอาแค่นี้มันก๊อปปี้มา ไอเกมเนี้ย มันก๊อปปี้เกมของไทยอ่ะ Shooting อ่ะ ชื่ออะไรไม่รู้นะ ผมนึกไม่ออกแต่ครับเพื่อนๆดูแล้วน่าจะรู้นะ เป็นไงครับผมหล่อไหมหน้าขาวเลย เท่ไหม ชื่อเกมไอ เรื่องนี้รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆเรื่องไอ สงครามไวรัสอะไรสักอย่างอะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับ AI เล่นเป็นด่าน ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นแบบแรงนะครับ นี่ก็คือลงการลงแรง เกมนี้นะครับจะเน้นที่การสู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับ ในภารกิจต่างๆนะครับ เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมดู title แล้วมันยิง zombie ยิงยิงยิงอ๋อไม่ใช่นะครับ มันหลอกตานะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ แต่พอลองเล่นไปสักพักหนึ่งก็รู้แล้วครับอ๋อ มันก๊อปปี้มาเลยนี่ว่าโห มัน Copy ยังไงครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับ เอาก่อนอื่นนะครับ เราเลือกโหมดก่อนนะครับ คือด่านเนี่ยบอกเลยอ่ะ โอ้โห เหมือนอ่ะ เหมือนเลย ด่านนี่ Copy ไอเกม shooting ของไทยอ่ะ ไอที่มันชื่อเกมอะไรนะ ที่มันจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็น zombie หรือเราจะเป็นผู้เล่น แล้วก็มีโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะโหมดสารพิษ โหมด อะไรอ่ะ พวกวาง C4 โหมดการเล่นต่างๆที่มีความพิเศษ โหมด แย่งหัว ราชาอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเซิร์ฟๆนะครับ เซิร์ฟๆเอาเป็นโหมดอะไรดี ด่านนี่ก็ แกะกันมาเลยทีเดียวนะครับ กับเกม shooting ของไทยออนไลน์นะครับ น่าจะชื่ออะไรอ่ะ เทพชุด ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ Point Blank นะครับ ไม่ใช่ PB ไม่แน่ใจ PB ว่าไม่ใช่ PB นะ ไอเกมยิงปืนที่มันแบบจะเลือกโหมดได้ที่แบบมีโหมด zombie มีโหมดแบบวาง C4 มีโหมดแบบ ยิงราชาแล้วเราก็เก็บหมวกมาเอง แล้วเราก็แย่งกันเหมือนยิงกันมั่วๆซั่วๆอะไรเงี้ยครับ คือด่านนะครับจะคล้ายกับเกมนั้นเลยอ่ะบอกได้เลยอ่ะคล้ายมากอ่ะด่านอ่ะผมเล่นปุ๊บผมดูเลยโอ้โหนี่ใช่เลยคล้ายๆเคาน์เตอร์นะครับด่านอ่ะ เคาน์เตอร์กับเกมไอ้นั้นอ่ะเหมือนมากอ่ะบอกเลยเหมือนอ่ะ เอาละครับ win แล้วเอาละครับ เดี๋ยวตาเราเล่นมั่งละโอ้โหเราได้ปืนใหม่อ่ะเท่ปะล่ะ มีมีดด้วยโอ้โหสุดยอด การยิงนะครับจะเป็นแบบ auto mode นะครับอ๋อผมนึกออกแล้วด่านเคาน์เตอร์ไงครับ ผมก็ นึกอยู่เอ๊ะด่านมันเหมือนอะไร อ้าวเฮ้ยปืนมันลั่นครับปืนมันลั่นนะยังไม่ตั้งใจยิงเลยปืนลั่นแล้วละโถ เอ้ย เฮ้ย โอ้ สลับปืนได้ด้วยสุดยอดเลย โอ้โห อ้าวเฮ้ยอย่าพึ่งดิ อ้าว ผมว่าแต่รูปแบบ การยิงมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยดูดิเอ้า ผมยังไม่ต้องการยิงผมต้องการจะ ไปไหนหมดละ ดาบใหญ่เกินโอ้นี่ไงโอ้โห เฮ้ย เปลี่ยนปืนแล้วเบื่อแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอ้ยเอาหน้าม้ามาทำไมเนี่ยไม่ถนัดเลยไม่น่าเล่นเลย ดูดิดูดิ โอ้ ควบคุมยากเกินครับ ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะ การควบคุมมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมยังไม่ได้ต้องการจะยิงเลย มันก็ยิงให้แล้วเนี่ย เราพยายามอย่ากดโดนที่ตัวกระสุนนะครับ หรือตัวเป้านะครับ ไม่งั้นมันจะยิงให้เราโดยออโต้นะครับ เนี่ย ยังไม่ทันยิงเลย ยิงอย่างเดียวเลย ไม่ฟังอะไรกันเลย ทีเดียวนะครับ เอาอย่าเพิ่งยิงดิ ใจเย็น กระสุนหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โห อะไรวะ ยิงอย่างเดียวเลย AR ก็ยิง AR ก็ยิง AR ก็โป๊ AR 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 ก็โป๊ ให้ผมมายิงหัวมั่งเซ่โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลย ปิดออโต้แล้วกัน ผมว่ามันควบคุมยังไม่ค่อยเสถียรมากนะ โอ้โห เอามาช่วยกันหน่อยเซ่ Yes very good ไอ้ เกม เอ้ย ไม่ใช่ปืนกระเหลี่ยงผมว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าสู้กับ ปืนที่เป็นพวก MK M16 อะไรเงี้ยครับ M16 น่าจะดีกว่านะครับ MK ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ย MK มันต้องระยะใกล้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเอาไว้ค่อยเปลี่ยนปืนนะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะ ผมเปลี่ยนได้หรือเปล่า เคาน์เตอร์ นี่มันด่านแบบเคาน์เตอร์นะครับ ผมก็ว่า เอ๊ะ คุ้นๆนะ นึกไม่ออก อ๋อ เออ ใช่ เคาน์เตอร์นี่หว่า นึกออกละ มีหลากหลายโหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ว่าชอบโหมดไหน ผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงชอบนะครับ คนที่เคยเล่นเกมแนวประมาณนี้มาก่อนนะครับ มันก็จะมีแบ่งสองฝั่งนะครับ ระหว่างโจรกับตำรวจนะครับ แต่ผมถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะเลือกตำรวจนะครับ เพราะว่าตำรวจมี ตำรวจหญิงที่น่ารักที่สุดนะครับ สองคนอ้อมล้อมกันอยู่นะครับ เรียกได้ว่าเห็นแล้วฟินเวอร์นะครับ เห็นแล้วฟินเวอร์ เริ่มเซ็งแล้วเนี่ยโถเอ้ย มันเกมอะไรเนี่ย คือจริงๆแล้วผมก็คือผมก็ชอบนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบแนวยิงแบบเนี้ย แล้วแต่เพื่อนชอบนะครับ แต่ผมชอบยิงแบบ zombie อ่ะ มันกว่า นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบแนวนี้หรือไม่อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่ง เอายังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเนี่ย จบแล้วเย่ เล่นกันแบบได้ทั่วโลกนะครับ เป็นการเปิดแบบ Open Online Open World นะครับ แล้วก็มีการจัด rank นะครับ เพื่อพัฒนา rank ให้เราสูงขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับ เอาละครับ เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การเล่นนะครับ แต่ละโหมดนะครับ โหมดที่ใช้มีดอย่างเดียวนะครับ น่าจะใช่แหละครับ แล้วก็ โหมดสารพิษโหมดนู่นโหมดนี่อุ้ยมีโหมดเยอะมากอะว้าว มือสั่นกันอีกเช่นเคย มี skill ด้วยนะครับ นี่ผมว่าถ้ามันมี skill แบบนี้มันก็จะทำให้ได้เปรียบบางอย่างนะเนี่ย นี่ครับโหมด zombie โหมด zombie นะผมบอกเลย มันจะคล้ายๆกับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะโหมดเดียวพอละ อิ่มละอิ่ม คือโหมดนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆ Gameonline ที่อยู่ในคอมอะครับ ที่เขาจะแบ่งฝั่งนะครับว่าใครเป็น zombie นะครับ ถ้าเปรียบก็เหมือน Left 4 Dead นะคล้ายๆ Left 4 Dead แบบนั้นนะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาชมโหมดนี้กันดีกว่านะครับโหมดเขาเรียกว่าโหมด zombie นะครับ โหมดนี้นะครับเราต้องทำการหลบ zombie นะครับหรือหนีนั่นเองนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้ปลอดภัยจากการกลายร่างนะครับโอ้โหมาแล้วนั่นไง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเต็มตัวยิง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 อ้าไม่ทัน อ้ากลายเป็น zombie แล้ว ต้องหาที่หลบดีๆนะครับไม่งั้น อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหยังไม่ทันหลบเลยใจเย็นๆ ใจเย็น เฮ้ยเราเจอแล้ว นั่นไงบอสอยู่นั่นน่ะเห็นไหมครับเราจะกลายเป็น zombie นะครับ ผมขอแอบหาแอบที่แอบดีๆก่อนโอ้โหนั่นแหละเรียบร้อยครับ zombie เก็บ zombie ได้ไปหนึ่งเฮ้ยด่านนี้เหมือนเคาน์เตอร์เลยเนี่ยแค่เปลี่ยนสีแค่นั้นเอง ผมก็ว่าด่านทำไมคุ้นๆโหเฮียมาแล้วเอ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วทำไงดีโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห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  เฮียไม่ทันนะไม่ทันโอ้ยบอสมันก็โหดเกินตีก้นเลยเอ้ย เอ้ยฟันก้นเลย เอ้ยตีก้นเลย นิสัยไม่ดีตีก้นเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยกลายเป็น zombie ซะแล้วเราโถเอ้ยอ่ะ เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว อ๋อมันดูอย่างนี้ได้นะครับโถ ผมก็ว่าด่านคุ้นๆนึกไม่ออกโหมันแค่เปลี่ยนสีเนี่ยมันฉลาดมากเลยอ่ะมันเอาด่านเคาน์เตอร์มาทำอ่ะ โอ้โห ลายนะเนี่ยลายนะเนี่ยเอาด่านเคาน์เตอร์มาทำแล้วเราอ๋อนั่นไงเราเจอละ โอ้ยมันเอามันเล่นอย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โหดูดิ สุดยอดเลยกายล่าง แบบนี้ก็ได้เหรอ zombie มาแวว อยู่ไหนอีกคนนึง อยู่ไหน เธออยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนเนี่ยความรัก อ้าวเฮ้ย แล้วมันจะยืนทำไมอ่ะ เฮ้ยมัน อ๋อมันโดดกันอย่างนี้ได้ หลบกันอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> นี่ตลาดนะครับ อันนี้เป็นตลาดนะครับ เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ โอ้โห ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดผู้เล่นเล่นก็คงจะรู้นะครับว่าด่านแต่ละด่าน อ๋อ นี่ครับเป็นผมหาที่ดีๆได้แล้ว จริงๆตลาดมันขึ้นบนเพดานได้นะ ถ้าเราโดดดีๆ นี่ ผมว่านี่ก็โอเคนะ หลบตรงนี้ เดี๋ยวหาที่ก่อน หาที่หลบก่อน <coughs> แล้วเราก็จะโดดตรงไหนอีกนะ เราหลบตรงไหนได้อีก จริงๆอ่ะ เราต้องอยู่รวมกัน แบบนี้ด่านแบบนี้ ถ้าอยู่รวมกันนะ อยู่แน่นอนเนี่ย หลบตรงที่เดียวกันข้างบนตรงนี้นะครับ ผมว่ารอดแน่นอนนะ เอาใหม่ เอาใหม่ หาที่หลบดีๆกัน
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
เฮ้ย
2, 1.
สวัสดีครับ <laughs> อยากอยู่ใกล้เราเองช่วยไม่ได้ เอ้ย หายไปไหนแล้ว เอ้ย อยากขวางเราเอง เราอุตส่าห์จะโหลดเดินหลบให้นะเนี่ย โอ้ ขวางเราเองนะเนี่ย ขวางเราเองนะเนี่ย ถ้าออโต้ปุ๊บมันจะฟันให้เราอัตโนมัตินะครับ เนี่ย อาจจะน่ารำคาญไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ดีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงนะครับ แต่บางทีมันก็ อื้อเกินอ่ะ โอ้โห อะไรวะ ยิงอยู่นั่นน่ะ ยิงอยู่นั่นน่ะ อ้าว อะไรเงี้ย เอาละครับ เราก็มาหา โห แป๊บเดียวกลายร่างกันเกือบหมดแล้วอะ ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว เสร็จแน่ๆ ไปไหนล่ะครับพวก อาโจ สวัสดีครับพวก พวก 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 สวัสดีครับพวก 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 เชื่อ เรียบร้อย สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมมาแล้วนะครับ มากินตับ ตับ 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 อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยเพื่อน อ้าว เฮ้ย เราคุยกับใครไว้เนี่ย ไม่มีใครคุยกับเราเลย เฮ้ยเพื่อน พี่บอสครับ พี่บอส โอ้โห เห็นตูดหน้าสอยจริงๆเลยอ่ะ อ้าว เฮ้ย บอสแม่งตายซะแล้ว เห็นตูดแล้วหน้าสอย อยากสอยเธอลงมาให้อยู่ตรงกลางหัวใจ อยากสอยให้เธอไปอยู่กลางหัวใจอก ว้าย ตายแล้วยังไม่ทันสอยเลย เอาล่วงแล้วครับล่วงแล้ว อยากปล่อย ให้เธออยู่คนเดียว เอาละครับจบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดนะครับใต้ลิงก์คลิปของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ใครชอบแนวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับคนชอบคลิปนี้กดไลค์แอนด์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเราจะเข้าเกมอีกทำไมเนี่ยบังเอิญกดผิดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ออกก่อนออกก่อน ต้องจบแบบออกสวยๆหน่อยสวยๆนั่นแหละ อย่าลืมนะครับโหวตด้วยนะครับคน1คน2นะครับชอบสไตล์ไหนแบบไหนนะครับก็เลือกกันเลยนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเกมนี้มันจะมีอย่างนี้ อันนี้มันเหมือนเป็นการแข่งแมตช์แบบใหญ่ๆเลยนะแบบด้านหลังอะเป็นรูปฮอลแล้วก็แบบเป็นการจัดแบบเกมสุดมันอะแบบนั้นเลยอะ โอเคครับ